การฟื้นฟูศิลปวิทยาหมายถึง การเกิดใหม่ของการศึกษา การฟื้นฟูอุดมคติและศิลปะวรรณกรรมของกรีกและโรมัน เป็นยุคเริ่มต้นของการแสวงหาสิทธิเสรีภาพและความคิดอันไร้ขอบเขตของมนุษย์ ที่เคยถูกจำกัดโดยกฎเกณฑ์และข้อบังคับของคริสตศาสนา สาเหตุของการฟื้นฟูศิลปวิทยา เนื่องด้วยเศรษฐกิจที่ดีขึ้นในคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ทำให้ทัศนคติต่อการครองชีพของชาวยุโรปเปลี่ยนแปลงไป กลายเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีและเริ่มปฏิเสธกฎเกณฑ์อันเข้มงวดของฝ่ายศาสนจักร แนวคิดใหม่สมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา เกิดการฟื้นฟูศิลปวิทยาขึ้น แนวคิดทางโลกของชาวตะวันตกก็เปลี่ยนแปลงไปด้วย และเริ่มเห็นว่าโดยแท้จริงมนุษย์นั้นสามารถพัฒนาชีวิตตนเองให้ดีและมีคุณค่าได้ โดยการศึกษาและเรียนรู้จากงานเขียนและวรรณกรรมของกรีกและโรมันโบราณ ที่สอดแทรกปรัชญาและแนวทางในการดำเนินชีวิตให้มีความสุขในโลกปัจจุบันได้ ในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยามีหลายคนที่สำคัญ แต่คนที่มีชื่อเสียงได้แก่ มิเกลันเจโล บัวนาโรตี เลโอนาร์โด ดาวินชี และราฟาเอล ศิลปินทั้งสามคนนี้ต่างมีชีวิตอยู่ในคริสตศตวรรษที่ สิบหก ซึ่งถือว่าเป็นยุคทองของสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยา งานประติมากรรมที่สำคัญและมีชื่อเสียงของเขา ได้แก่รูปสลักเดวิด เป็นชายหนุ่มเปลือยกายที่อยู่ในท่าเตรียมพร้อมจะต่อสู้กับศัตรูและปีเอตา เป็นรูปสลักพระมารดากำลังประคองพระเยซูคริสต์ในอ้อมกอดหลังจากที่พระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนแล้ว ส่วนงานจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงของมิเกลันเจโลได้แก่ จิตรกรรมฝาผนังของโบสถ์คริสตินในมหาวิหารเซนต์ปีเตอร์